ดาราสาววอนผู้ใหญ่ใจดีจ้างงานคู่ได้ ตอนนี้หาเงินช่วยสามีสร้างบ้าน เป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาขวัญใจของใครหลายคนเลยในตอนนี้ สำหรับคู่ของแบมปีติภัทร คูตระกูล พิธีกรหนุ่มชื่อดัง และกวาง ช้องมาศ บางชะวงษ์ โดยทั้งคู่ได้เข้าประตูวิวาห์กันเมื่อช่วงเดือนกันยายน 2566 และตอนนี้ทั้งคู่ก็เตรียมสร้างบ้านเรือนหอด้วยกันแล้ว ล่าสุดสาวกวางได้ออกมาโพสต์คู่กับแบมหลังจากที่มีงานคู่ติดต่อเข้ามา โดยภาพนี้กวางได้เขียนแคปชั่นว่า งานคู่กับสามี จ้างได้หาเงินสร้างบ้านค่ะ เป็นอีกคู่ที่น่ารักช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวสุดๆ